มาเด้อทุกคน กินหอยนำกัน แต่โตใหญ่ๆพู้นนะ โอ้แดงๆโตบักใหญ่ๆเดี๋ยวชิมให้เบิ่งอืมหวานแซ่บมากๆนะหอยแมลงภู่นี่นะไปหนองคายเทื่อใดต้องได้กินแซ่บกะด้อโอ้ความโตใหญ่ใหญ่แท้ใหญ่ว่าอืมน้ำจิ้มยั่วๆอืมแซ่บมันซื้อเลยขนาดตัวน้อยๆนึงอันนี้ยังบักใหญ่ๆข้างในมันนะซื้อช่วงหนึ่งเนี่ยมันจอยช่วงหนึ่งก็มีหอยแครงหอยแครงสูตรอีหยังแล้ววะสูตรไผ
ซุปพริกไก่
หอยแครงสูตรพี่ไก่ว่าซั่นไผเคยเฮ็ดหรอวะแซ่บๆนะสูตรเรานะมันสิหวานหึมันหวานสูตรพี่ไก่ว่าซั่นพี่ไก่เดี๋ยวพี่ไก่เดี๋ยวก่อน
พริกไก่แบรนด์รัญจวน
เออพี่ไก่อันเลี้ยงหมาหลายๆนะว่ามันแซ่บตัวสิสมัครอืมนะก็อ่อนเลยทั้งใหญ่ทั้งเหลืองนะบล็อกใส่เนาะ <laughs> ตีมันบน TikTok บล็อกเนาะอย่าบอกกันเด้อว้าสูตรพี่ไก่นะแซ่บผู้ใดพวกเจ้าต้องได้ไปซอกเฮ็ดกินเบิ่งแซ่บหวานสูตรแล้วนะอืมช่างอร่อยอย่างนี้มาเด้อไอ้จุก มามา ตัวใส่กับบักง่ายๆ
ใบในที่ได้
โอ้ สูตรพี่ไก่นะแซ่บหอมหวาน อะไรตัว
สูตรพี่ไก่สูตรสูตรเอ้ยสูตรพี่แอน
สูตรพี่แอนมา แอนอรดีแอนอรไทยแอนอะไร
แอนเมฆลา
แอนเมฆลาวงทองคำ ในเบื้องก่อน ความแซ่บในเบื้อง โอ้ คัก คัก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  อืม
หอยแตก
คือมันเลิศอ่ะ ฮอต
เผ็ด
หวานตัวเนี้ย เหลืองๆคัก สุดๆ ปลาสา เอ้า
หอยแครงแถม
นะ
หอยแครงแถม
โอ้
ไม่ได้ซื้อนะวันนี้นะหอยแครง
โอ้ย แซ่บ หอยแครงบ่ได้ซื้อหอยแครงไปเที่ยงนำเขา
มันจะนี่เป็นเรื่องที่ตัวเขาเจ้าเฮียนเขาเจ้าเนาะ เฮียนชั้นสอง ดินท่วมเฉพาะชั้นสอง เฮ็ดจั่งใดนั่นบ่นะท่วมเบิดจังหวัด
ยังบ่ฮอดอุบลวะอุบลบ่ฮอดติบ่เนาะ
ท่วมคือกัน แถวบ่เด่น ท่วมคุปี
โอ้สะออน อืม
มีระหว่างไปแกะแกงกิน
นะ
นะ
โตนะ สะออนมันใหญ่ ช่วงนี้เนี่ยไปตักกิน ตัวบักใหญ่ๆ อืม แซ่บ อืม โอ้ โอ้ หวานหวาน บ่แม่นหวานญ้อนหยังเด้อ หวานญ้อนน้ำตาล ตาลใส่บักหลายๆ สูตรใหม่ น้ำตาลใส่รส หวาน หวานคักหวานแน่ใส่น้ำตาลใส่นะ อยากหวานส่ำใดใส่โลด
บ่ออกแล้วมากิน
อุ๊ยมีสองตัว <laughs> ที่จริงมันหลุดออกมาใส่กัน เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเด้อ